มาต่อกันที่วันสุดท้ายนั่นก็คือวันอาทิตย์นะคะได้ไพ่พระแม่ธรณีเทพีแห่งความมั่นคงนะคะไพ่ใบนี้สำหรับแก้วถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ สถาปนิกวิศวกร interior design อยู่ในเกณฑ์ที่รุ่งเรืองมีเกณฑ์ได้รับอะไรดีๆ เกิดขึ้นแน่นอนหรือถ้าคุณทำงานในกรณีที่ทำข้าราชการและวิสาหกิจคุณจะได้รับสัญญาณหรือรับอะไรบางอย่างที่เป็นบอกว่าคุณจะได้รับโปรโมทหรือได้รับการผลักดันอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างดีแต่ถ้าคุณทำงานทั่วไปหรือเจ้าของกิจการจะอยู่ในเกณฑ์กลางๆบวกแถมน่าเบื่อด้วยซ้ำแต่ทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะแค่เราต้องหาไฟในการทำงานให้กับตัวเราเองแล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นถ้ามองในเรื่องการเงินนะคะจะหมดเงินไปเกี่ยวกับการซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมที่อยู่อาศัยอาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่อยแต่ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วถ้ามองถึง ในเรื่องของ เรื่องความรักนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคงถ้ามีแฟนแล้วก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่จะลงหลักปักฐานทำอะไรดีๆได้ไม่ต้องห่วงถือว่าโอเคค่ะนะคะแล้วถ้ามอง ในเรื่องสุขภาพแก้วขอเตือนเรื่องโรคน้ำในหูไม่เท่ากันมีการวิงเวียนศีรษะค่ะ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ